พี่น้องครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาที่บ้านหนองทุ่มครับพี่น้องครับ ตำบลสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดินจังหวัด สกลนครครับ เขาเจ้าถูกเลขถูกหวยนะครับจากการบนบานศาลเก้าจาก ดอนปู่ตาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านครับที่ผมท้ายไปนะครับเดี๋ยวจะไปเบิ้งครับพี่น้องครับไปเบิ้ง ศาลปู่ตาวันนี้มีสองคณะประชันกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้คณะหนึ่งเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออีกคณะหนึ่งครับพี่น้องครับจังไดก็ฝากพี่น้องไปครับ เรื่องเล่าความเสื่อของพี่น้องไปพระเจ้ามาขอเลขครับพี่น้องครับ ขอเข้าการเข้างานแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับโศกโศกมันมันเขาเจ้าก็มาบนบานมาแก้บนครับมาแก้บนโดยการตะปูนี่เพิ่นมักมวนครับ มักหมอร้องหมอลำมักพกขาขาวๆ ก็ได้จัดให้กะ ประสบความสำเร็จมากมายครับพี่น้องครับเอา วันนี้ครับมีการ บนบานนะครับพี่น้องครับแก้บนครับหมอลำสองคณะครับมาบนบานศาลเจ้าปู่เจ้าแม่ครับพี่น้องครับ ผู้เพิ่นบอกเลขบอกหวยถูกครับพี่น้องครับตอนนี้พี่น้องทั้งบ้านหนองทุ่มครับ มาเบิ่งหมอลำครับหมอลำสองคณะครับพี่น้องครับ นี่นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่พี่น้องของไปมาบนบานนะครับประสบความสำเร็จเลยมาแก้บนครับโดย เจ้าที่ ยมบงนี้ครับเพิ่นมักหมอลำครับมักหมอลำ
ลม หนาวพัดของเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเขาเต็มห้องใจ จากนามาเกือบ2 ปี